เอาละครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันอีกเช่นเคยกับผมอีกแล้วซูรูปากา สวัสดีกันด้วยสวัสดีมิตรรักแฟนเกมทุกท่านกันด้วยวันนี้มาเจอกันในเกม Lucky Neko เกมแมวนรกหมวยยกล้ออะไรเนี่ยไม่เกี่ยวกันนะท่านผู้ชมวันนี้พกทุนมาอีกห้าร้อยบาทอีกเช่นเคยนะช่วงนี้ก็ ห้าร้อยบาทงบต่ำๆเบาๆกันไปให้ทุกคนได้เห็นนะว่าห้าร้อยบาทก็ยิ่งใหญ่ได้นะครับผม มาดูกันเลยกับเกมน้องแมวว่าวันนี้จะทรยศเราหรือเปล่าว่าจะเป็นแมวนรกสมชื่อหรือเปล่านะท่านผู้ชมคนเขาเรียกเล่นเกมนี้เราเรียกกันว่าแมวนรกนะผมไม่เข้าใจน้องก็แจกดีนะน้องก็แจกผมดีออกนะโอ้โหคนอื่นเขาไม่แจกได้ไงคุณเล่นผิดละวะเวลากันหรือเปล่าเนี่ยโอ้โหลิ้นพันกันเลยทีเดียวเชียวนะท่านผู้ชมสิบมาแบบนี้แล้วเคแตกไหมอะเคมีเยอะอยู่นะโอ้ไม่แตกกดไปเลยวัดใจนะท่านผู้ชม ผมวัดใจไปเลยนะเอามาห้าร้อยกดซื้อ feature ไปสามร้อยกว่านะท่านผู้ชมวัดใจกันไปเลย รอ scatter อีกหนึ่งตัวเท่านั้น มากกว่านั้นก็ได้นะมากกว่านั้นก็เอานะ โอ้โห เฮ้ยจริงปะเนี่ยเจ๊งเลยนะปิดคลิปเร็วโอเคมาอยู่ โอเคเกือบได้ปิดคลิปเร็วแล้วนะท่านผู้ชมเปิดปุ๊บปิดปั๊มอะไรอย่างงี้ก็ไม่เอานะโอเคกับสิบหมุนนะมาดูกันเลย โอ้ยคูณสองมาเป็นคูณสี่แล้วครับน้องแมวขอน้องแมวเยอะๆเราไปคูณตอนท้ายนะนั่นเลยนั่นเลยโอเคสำหรับผมโอ้โห น้องแมวมาสามตัวแบบนี้ท่านผู้ชมเหมือนเช่นเคยนะครับคำเตือนนะน้องๆหนูๆท่านไหนที่อายุยังไม่ถึงสิบแปดปีต่ำกว่าสิบแปดปีพี่ก็ยังไม่แนะนำให้มาเล่นตามนะครับผมมาดูชมพี่เพื่อความสนุกสนานความบันเทิงกันไปก่อนนะแต่สำหรับท่านผู้ชมท่านไหนที่อายุถึงแล้วก็สนใจก็กดเข้ามาสมัครได้เลยที่ลิงก์ใต้คลิปนี้รับรองว่าโปรโมชั่นชุกชุมกว่ายุงที่บ้านแน่นอนบอกเลยว่าตอนนี้นี่แบบว่ากำลังแจกกำลังแตกกันแบบเดือดเดือดกันไปเลยดูจากผมได้เลยนะดูจากผมได้เลยนะรับรองว่าเดือดกันแน่นอนเข้ามาสมัครกันเยอะๆนะครับรับรอง อาคูณสิบแปดคูณยี่สิบสี่ไปแล้วนะตอนนี้เนี่ยท่านผู้ชมก็ดูดิ แมวคูณเยอะมากแล้วแตกแบบอือหือ นี่มันมันแตกน้อยนะถ้ามันแตกแบบเต็มหน้าเต็มกระดานขึ้นมานี่โอ้โหผมบอกเลยเป็นพันมาเลยนะจังหวะเนี้ย นี่ไงโอ้โห ผมบอกแล้วน้องแมวไม่เคยทำให้ผมผิดหวังนะผมแบบ ผมรักน้องแมวมากๆเลยนะลองจากน้องเสือก็น้องแมวนี่แหละนะครับผม เงินรางวัลเมกะขึ้นไปแล้วนะคือเงินรางวัลเมกะขึ้นไปแล้ว พี่ไม่ได้สนใจนะครับว่าเกมไหนจะบวกไม่บวกหรือแบบน้อยหรือเจ๊งอะไรยังไง ขอแค่ท่านผู้ชมคอมเมนต์มานะ อยากให้ผมเล่นเกมไหนท่านผู้ชมคอมเมนต์มาได้เลยคอมเมนต์มาขอกันได้ใต้คลิปนี้เลยยินดีจัดให้ทุกคอมเมนต์สี่ร้อยห้าสิบบาทครับผม โอ้โหสบายสบายซื้อไปสามร้อยกว่า ใครที่อยากให้เล่นเกมไหนก็คอมเมนต์มาได้เลยพี่เล่นเกมนั้นหน่อยพี่เล่นเกมนี้หน่อยพี่ bet เท่านั้นพี่ bet เท่านี้พี่ทุนน้อยทุนหนาจัดมาได้เลยรับรองว่ายินดีจัดให้แน่นอน โอ้โหเหลือฟรีหมุนสุดท้ายอ่ะ หมดแล้วปะ โอ้นิ่งเลยนะท่านผู้ชม ผมคาดหวังว่าจะได้เยอะกว่านี้นะแต่ก็แค่นี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะเจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ดบาท โอเคได้ค่าก๋วยเตี๋ยวเย็นนี้ละ ก๋วยเตี๋ยวอะไรชามละเจ็ดร้อยบ้าปะเนี่ย <laughs> โดนท่านผู้ชมด่านะผมโอ้โหไปครับผมอีกสามสิบหมุนแบบเบาๆนะ กดไปก่อนนะท่านผู้ชม โอ้โหเบ็ดละห้าบาทนี่ก็ไม่ใช่น้อยๆนะครับผมเอา เออพัดมาดิพัดมาดิพัดมาดิโอ้โห อย่างนี้ก็พัดมาดิ อยากได้แบบพัดกรอบทองเต็มหน้าอย่างเงี้ยเป็นไปได้เปล่า ไม่เป็นไปไม่ได้ <laughs> โอ้มา โอเค โอ้มาดิมาดิ อยากได้ free spin แบบไม่ต้องซื้ออ่ะมาไหมอ่ะมาไหมอ่ะ หืมไม่มาว่ะท่านผู้ชม ยังนิ่งอยู่นะเดี๋ยวเบรกก่อน นี่ไม่มาใช่ไหม ไม่มาใช่ไหมไม่มาใช่ไหมซื้อ โอ้ ขออภัยในคำหยาบล่วงหน้าด้วยนะครับผม สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องซูรูปาก้าของเราด้วยนะครับรับรองว่าสนุกสนานเฮฮามีคลิปใหม่ให้ทุกท่านผู้ชมได้ติดตามทุกๆวันแน่นอนเอาน้องแมวมาแล้วสองคูณหกไปแล้วนะครับตอนนี้ แตกมาครึ่งกระดานแบบนี้โอ้โห โคมไฟแตกมาครับผมแล้ว โอ้วายมาเอา เฮ้ยคิวใหม่ไม่แตกอ่ะอุ้ยคิวหน้าแตกมากเลยนะเมื่อกี้ไม่แตกว่ะท่านผู้ชม อือหือ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรก็ถือว่าแตกนะตอนนี้ยังคูณหกอยู่นะร้อยห้าสิบสี่บาทเบาๆกันไปก่อน อยากได้สักคูณสิบอ่ะอยากได้สักคูณสิบอ่ะแต่คูณสิบแล้วถ้าไม่แตกก็อีกก็เหมือนเดิมนะท่านผู้ชม คูณสิบเราไม่แตกก็เหมือนเดิมนะ แล้วคูณแล้วมันต้องแตกด้วยนะเหลือห้าหมุนแล้วตอนนี้ผมเริ่มเสียวสันหลังบ้าๆแล้วนะท่านผู้ชมกดไปสามร้อยอ่ะ เริ่มเสียวสันหลังแล้วนะโอ้ว้าวซูชิแตกมาอยู่ซูชิแตกมาอยู่ โอ้คูณแปดครับผม คูณแปดครับผม โคมไฟกรอบทองอ่ะอยากได้โคมไฟกรอบทองทั้งหน้าเลย มา เนี่ยที่ซูชิสามอันอย่างนี้แตกอ่ะสิบมาแตกแล้วแล้ว พัดอ่ะพัดอ่ะ พัดก็ยังไม่แตกนะท่านผู้ชมอีกหมุนเดียวนะ ซูชิบวกวายครับตอนนี้ โอ้โห น่าจะขาดทุนนะท่านผู้ชมดูจากคลิปนี้น่าจะขาดทุนนะเพราะกดไปสามร้อยกว่าเลยนะ กดไปสามร้อยกว่าเลยนะ อือหือหมุนสุดท้ายครับผมหมุนสุดท้าย เฮียแมวสามตัว แล้ว แตกไหมขอรัวขอรัวขอรัวเลยรัวเลยเอารัวแล้วท่านผู้ชมรัวแล้วแมวมาอีก โอ้โห อือหือช่วยชีวิตครับไม่จริงนะไม่จริงนะน้องแมวช่วยชีวิตนะ แมวมาทีละสามทีละสี่นะท่านผู้ชมโอ้โห นี่ไงนี่ไงเอาซะเสียวสันหลังเลยครับผม เสียวกันไปนะเสียวๆกันไปไม่ใช่ท่านผู้ชมนะผมเนี่ยเสียวๆกันไปนะ อือหือสวยงามนะสวยงาม เงินรางวัล super mega ไปแล้วนะตอนนี้อือหือ โอ้ย เสียวจริงครับเมื่อกี้เสียวจริงเสียวจริงเลยโอ้โห ใครที่แบบสงสัยว่าเอ้ยยี่เล่นแบบแตกเป็นหลักหมื่นหลักแสนไปแล้วตกใจอะไรแค่นี้ผมแบบให้ค่ากับเงินทุกบาททุกสตางค์นะผมตกใจแน่นอน อ่าเงินรางวัลรวมนะครับผม หกร้อยเจ็ดสิบแปดบาทคุ้มๆนะคุ้มๆคุ้มๆถือว่าโอเคครึ่งๆได้อยู่นะได้อยู่ได้อยู่แปลว่าโอเค อืมก็คำเตือนกันอีกเช่นเคยนะสำหรับน้องๆหนูๆท่านไหนนะครับผมที่อายุไม่ถึงสิบแปดปีพี่ก็ยังไม่แนะนำให้มาเล่นตามนะให้ดูชมเพื่อความสนุกสนานความบันเทิงกันไปก่อนนะแต่สำหรับใครที่อายุถึงแล้วก็กดเข้ามาสมัครได้เลยที่ลิงก์ใต้คลิปนี้กราบการขอร้องเดี๋ยวเต็มหน้าแบบนี้โอ้โห กราบการขอร้องกันเข้ามากดสมัครกันได้เลยรับรองว่าเข้ามาแตกหนักแตกเต็มแบบผมแน่นอนถึงจะแบบว่าโอ้ยไม่หนักหลักแสนหลักล้านอะไรอย่างงี้ก็แล้วแต่ step แต่ละคนนะท่านผู้ชมแล้วแต่ step แต่ละคนนะ ก็เข้ามากดตามกันได้เลยรับรองว่าแตกเดือดเดือดแน่นอน scatter มาแบบนี้ โอ้โห ฟรีๆไม่ได้กดไม่ได้ซื้อ เอาเป็นว่าผมขอเบรกคลิปไว้ประมาณนี้ดีกว่าขออนุญาตไปลุ้นต่อเองแล้วกันใครที่ชื่นชอบคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องของเราซูรูปากา กันด้วยวันนี้ขอลาไปที่ภาพสวยๆงามๆแบบนี้อีกเช่นเคยลาไปก่อนสวัสดีครับ